สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาฟิสิกส์หนึ่งทุกคนครับ มาดูการเคลื่อนที่ของ ไอ้ลวดเพนดูลัมนะครับแต่ไม่ใช่อย่างง่ายนะอันนี้เป็นการเคลื่อนที่แบบ damping ก็คือ ภายใต้ความหน่วงภายใต้แรงต้านอากาศนะครับ คือเขาบอกว่า <coughs> ลูกตุ้มนาฬิกาอันหนึ่งลูกตุ้มนาฬิกานะครับ ประกอบด้วยลูกทรงกลมอลูมิเนียมโอเค แขวนจากลวดเล็กๆยาว L เท่ากับ1เมตรเขาบอกยาว1เมตร พบว่า ใน 27 นาทีเนี่ย แอมบิจูด ของการแกว่งเนี่ยแกว่งอย่างนี้เนาะลดลงจาก 6 มาเป็น 5.4 จาก 6 ดีกรีเนี่ยไปเป็น 5.4 ดีกรี โดยใช้เวลา 27 นาทีนะไม่ใช่วินาที จงหาแกมมาถามตรงๆเลยครับ และอธิบายเกี่ยวกับความหนืดของอากาศก็อากาศก็คือแรงต้านนั่นแหละปกติ Simple Harmonic มันก็จะแกว่งแบบนี้ใช่ไหม mg ใช่ไหม แรงต้านก็เป็น mg sin ใช่ไหม แต่คราวนี้แรงต้านมันก็จะแปรผันFB ก็เหมือนกันนั่นแหละลบ BV กับความเร็วนะครับแรงต้าน ซึ่ง ฐานความรู้ตัวนี้เราก็ได้สูตรออกมาใช่ไหมว่าผลเฉลยของมันเนี่ยก็จะเป็นเซตา0 e กำลังลบแกมมา t ใช่ไหม ไซน์ โอเมก้า t บวกเฟสเริ่มต้นเหมือนเดิมใช่ไหมเมื่อโอเมก้านี่คืออะไร square root โอเมก้ายกกำลังสอง ลบแกมมายกกำลังสองในที่นี้ไอ้เจ้า โอเมก้าก็คือ square root g ส่วน l ใช่ไหม เพราะในตัวนี้ก็เป็น g ส่วน l ลบแกมมากำลังสองนั่นเอง เนี่ยความรู้ที่ต้องมีก็คือตัวนี้ครับ เขาบอกว่าให้หาแกมมาก็คือหาไอ้ตัวแกมมาตัวนี้ จงหาค่าสัมประสิทธิ์ของแกมมาคือหาตัวนี้ก็ย้ายข้างสมการเลยใช่ไหม ได้ไหม หาได้เลยไหม อ่ะมาดูก่อน เขาบอกอะไรเขาบอกว่าจาก6ดีกรีไปเป็น 5.4 ดีกรีแสดงว่าบอกว่าแอมบิจูดมันลดลง แอมบิจูดลดลง เนี่ย ไอ้ก้อนเนี้ยลดลง จาก6ไปเป็น5อาจารย์เขียนเลยนะ5.4 เท่ากับ6ดีกรีเขียนอย่างนี้ก็ไม่ถูกมันดีกรีไง ดีกรี มันยังไม่ใช่หน่วย SI e กำลังลบแกมมา t อ่ะ โอเคเวลาก็บอกมาเลยด้วยว่าเป็น27นาที นะ27นาทีอ่ะเอาเป็นว่าเราแปลง 5.4 ดีกรีนี่ก่อน 5.4 ดีกรีเนี่ย 5.4 ดีกรีเนี่ยจะเป็นกี่ เรเดียนใช่ไหม จะเป็นกี่เรเดียน เราก็คูณด้วยพายหารด้วย180ถูกไหม เนี่ยหารด้วย180คูณด้วยพายก็จะเป็นเรเดียน 5.4 อันนี้ก็เหมือนกันครับ 5.4 คูณด้วยพาย หารด้วย180อันนี้ไม่ใช่ 5.4 ขออภัยอันนี้คือ6อันนี้6คูณด้วยพายหารด้วย180โอ้ถึงจะเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ก็เหมือนเดิมก็ตัดกันหมดเนาะก็ไม่มีความหมายอะไรนะขออภัยด้วยนะครับอันนี้27 27คูณ60นะ เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นวินาทีไง โอเคนะ มันเป็นวินาที อันเนี้ย27คูณ60นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ตัดกัน ตัดกันตัดกันตัดกัน ก็จะได้ 5.4 หารด้วย6 เทคล็อกเข้าไปฝั่งนี้ก็ได้เป็นลบแกมมา27 27คูณด้วย60 1620เพราะ แกมมา1ก็เป็น 5.4 หารด้วย6ล็อกเป็นลบ0 จุด อันนี้ได้ลบ 0.105 นะ เพราะฉะนั้น จุด105 หารด้วย 1620 เท่ากับ 6.48 คูณ 10 กำลังลบ 5 อาจารย์ขอใช้ปากกาสีขาว โอเคอันนี้ก็คือค่าแกมมาโอเคไหม หาแบบนี้เลยตรงๆตรงๆแบบนี้เลย แล้วคราวนี้เขาบอกว่า อธิบายเกี่ยวกับความหนืดของอากาศที่มีผลต่อคาบของลูกตุ้มนาฬิกาเอ้าก็ลดลงอะเด ก็แกมมามีค่าเท่านี้ ความหนืดของอากาศ หมายถึงว่าให้พอดกราฟใช่ไหมความหมาย ถ้าเกิดว่าแกมมาเท่ากับ 6.48 คูณ 10 กำลังลบ 5นะ อาจารย์จะเอาไปหาค่าโอเมก้าสิว่าความถี่มันเท่าไหร่ G ก็เป็น 9.8 นะ L เป็น 1 ลบด้วย 6.48 คูณ 10 กำลังลบ 5 ยกกำลัง 2 นะ โอ้ ยกกำลังสองก็น้อยมากเลย คือ 6.48 คูณ 10 กำลังลบ 5 ยกกำลังสองก็เป็นยกกำลัง 10 แทบจะไม่มีค่าอะไรเลย ใช่ไหม ก็คือน้อยมากเนี่ยให้อธิบายก็จะอธิบายว่าค่านี้น้อยมากๆเพราะอะไร 6.48 ยกกำลังสอง 41.9 ก็เป็น 4.1 41.9 ก็เป็น 4.2 เอาประมาณนั้นน่ะคูณ 10 กำลังสอง 5 เป็น 10 ก็ลบ 11 อีกตัวหนึ่งใช่ไหม10 กำลังลบ 11 กับ 9.8 เนี่ยมันคนละเรื่องเลยเพราะฉะนั้นแรงต้านอากาศน้อยมากๆให้อธิบายก็อธิบายแบบนี้ เห็นไหมเทอมนี้น้อยเพราะก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ตัวนี้ก็มีค่าเท่ากับ 9.8 เลยก็คือ G ส่วน L นั่นแหละ ก็เป็น 9.8 square root เลย ก็เป็น 3.1 3.13 นั่นเองครับนี่คือ ความถี่เชิงมุมของการกวัดแกว่ง ของมันเท่ากับ 3.13 ครับ ถ้าอยากรู้ว่ามันมีความถี่เท่าไหร่ก็2 pi f ใช่ไหมเนี่ย โอเมก้าเท่ากับ2 pi f อยากรู้ว่าความถี่เท่าไหร่ f ก็เป็นหารด้วย2 pi ก็เป็น 3.13 หารด้วย2หารด้วย 3.14 ก็ประมาณ 0.5 เพราะฉะนั้นความถี่ก็ประมาณ 0.5 วินาที เอ้ย 0.5 รอบต่อวินาทีขออภัย นะครับส่วนคาบเวลา ก็จะเป็น2 พายส่วนเจ้านี่ ใช่ไหม2 พายส่วนโอเมก้าก็เป็น2 พายส่วน อะไร 3.13 2ครับ 2 วินาทีครับ สรุปแล้วถ้าให้อธิบายตามข้อขอไข่ที่ว่าได้ค่าออกมาแล้วก็คือ มันก็มีค่าความถี่เชิงมุมเท่ากับ 3.13 ครับแกว่งด้วยความถี่ 0.5 วินาที ไอ1รอบ 0.5 รอบต่อวินาทีขออภัยครับ 0.5 รอบต่อวินาที หรือใช้เวลาไป2วินาทีต่อรอบนะครับ เท่านี้นะครับนิสิตครับ หวังว่าทุกคนคงจะตามมาทันนะครับ สวัสดีครับ